รออยู่
น้ำค้างกินแต่นมกล่อง
กลับไปกับพี่ขุนเถอะ
เดี๋ยวนี้ไม่กินน้ำครอง
พี่ขอร้อง
มันกลืนไม่คล่องเปื้อนลิ้น
นะน้ำค้าง
เรื่องนมแม่อย่ามาพูดมากเฮ้ยกูไม่อยากได้ยิน
น้ำค้าง
อุ้ยค้างไม่มีแม่
กลับไปกับพี่
ไป คุณ
ตำรวจคนบ้าค่ะไม่อยากคนบ้า
นี่ครับเหตุการณ์ทั้งหมด
มึงกับบ้า
หารอดพ้นสายตาของเสี่ยคมไปได้
โทรศัพท์เหรอเนี่ย
บอกแม่ไม่มี พี่ชะมด
อีชะมดโอ้ยอีตุน
ลืมคุณแม่หมดเลี้ยงมา
เลว
น้ำค้างทำไม ใจมา
ใจหมาใจหมี
แม่เลี้ยงมึงมายังมี
ควาย
ไม่ตื่นเต้น
วัว
แม่เป็นหรือตาย
แม่ตาย
ห้องติมึงอยู่ใต้ อุ้งตีน
นะ
จนวันหนึ่งน้ำค้างจะรู้ ว่าสิ่งที่น้ำค้างทำอยู่มันถูกหรือว่ามันผิด
ไปกลับบ้าน
พี่จะรอน้ำค้างกลับไปหาป้าคอยนะ
ไปเพื่อน
รีบกลับมาน้ำค้าง
ไม่ต้องห่วงมันกลับบ้านเรา
ไป
ไปเลย
ขึ้นมอไซค์
ไม่ขึ้นแล้ว เกือบ
จบ